ได้ไปแล้วตะกี้เขาเพิ่งมาส่ง ไปแกะกันดีกว่า โอเคมาค่ะทุกคนเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าเรามีกันแค่ถุงเดียวเนาะสบายๆวันนี้ ตัดแบบไม่มีเยื่อใยจริงๆอ่ะทุกคน แพ็กเกจเขาก็จะมาเป็นถุงเป็นกระดาษห่อมาอย่างนี้นะทุกคนโอเคเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมีเป็นกล่องด้วยอ่ะ นี่นะคะห่อมาเรียบร้อยดีงามพระราม8มากนะคะก็แกะเลยนะคะ ชิ้นแรกนะคะชาดามันคืออะไร นั่นก็คือกล่องใส่เครื่องประดับนั่นเองนะคะทุกคนคือกล่องเนี้ยจะเป็นของแบรนด์กี้ไม่แน่ใจว่ากี้จะพูดชื่อแบรนด์ถูกหรือเปล่านะอ่านว่า Yeeves หรือเปล่าหรือ Yeast หรืออะไร Wees Yeast อะไรสักอย่างเนี่ยแหละโอเคเดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้ใครรู้ว่า ออกเสียงยังไงก็บอกด้วยนะจะเป็นกล่องใส่เครื่องประดับนะคะทุกคนคือเนื่องจากว่าตัวเครื่องแป้งของเกียร์ค่อนข้างที่จะแบบรกมากแล้วคือมีแหวนมีอะไรอย่างเงี้ยคือกี้ก็อยากจะแบบเก็บให้เป็นที่ให้เป็นทางเงี้ยนะคะกี้ก็เลยตัดสินใจซื้อมาเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะคะเป็นผ้ากำมะหยี่ทุกคนแล้วคือนุ่มมากแล้วคือแบบดูแบบสวยมากอะทุกคนคือขนาดก็แบบประมาณเนี้ยเล็กกระทัดรัดดีนะคะก็คือเหมือนแบบประหยัดพื้นที่ตรงโต๊ะเครื่องแป้งไปอีกเดี๋ยวจะใส่เครื่องประดับให้ดูนะแล้วว่ามันออกมาหน้าตาประมาณยังไงนะคะแล้วเขาก็มีแบบมีผ้าเช็ดกระจกอะไรตรงนี้ให้ด้วยนะน่ารักมากทุกคน คือทุกอย่างอะกี้สั่งมาจากใน Pomelo นะคะทุกคน
คือเขาจะมีแบรนด์ต่างๆ มากมายแบบเอามารวมอยู่ใน Pomelo นะคะทุกคนคือของที่กี้สั่งมาไม่ได้เป็นของ Pomelo แบบทุกอย่างค่ะจะเป็นแบบแบรนด์จากพวก IG อะไรอย่างนี้ที่เขาเป็นแบบ partner กันนะทุกคนน่ารักมากนี่คือถูกใจมากๆค่ะทุกคนราคาประมาณ 690มั้งเออเนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะน่ารักมากคือเขามีหลายสีด้วยแหละ
ชิ้นต่อไปกันดีกว่านะคะทุกคน วีน่ารักมากทุกคนดูดิ อันนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อยืดนะคะของแบรนด์ Pomelo ที่ collab กับจุ๊ปปะจุ๊บนะคะทุกคนเขาก็จะมีแบบเห็นไหมมีเป็นลายแบบจุ๊ปปะจุ๊บอะไรเสื้อตัวเนี้ยกี้กะว่าเดี๋ยวกี้เอามาใส่ตอนที่แบบว่าเล่นโรลเลอร์สเก็ตอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบมีความแบบเป็นแนว street street นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย get ป้าอันนี้ก็คือลดราคาอยู่นะทุกคนอันเนี้ยน่ารักมากคือ
จริงๆอะกี้อยากได้ตั้งแต่ตอนที่เขาแบบ launch ออกมาแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนั้นแบบราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าพอเขาลดราคาเนี่ยแล้วกี้ก็ได้ cashback ด้วยอะไรเงี้ยกี้ก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็คุ้มค่าที่จะแบบที่จะซื้อมานะคะแบบรัดๆนิดนึงอะไรเงี้ยคือให้มันเอวลอยเอวลอยอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะเดี๋ยวกี้จะใส่ให้ดูนะว่าเออมันหน้าตาเป็นยังไงนะคะทุกคน
ชิ้นต่อมานะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็นเสื้อนะคะเป็นคอลเลกชันของ Tiktok นั่นเองนะคะคือกี้เคยซื้อเจ้า จัมสูทไปแล้วรอบนึงนะคะของคอลเลกชัน TikTok ของใน Pomelo นะคะแล้วคือกี้รู้สึกว่ากี้ชอบมากๆแล้วพอมารอบนี้ที่เขาเซลล์อยู่อะตัวนี้เหลือประมาณ100กว่าบาทอะทุกคนกี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบมันก็โอเคเอามาแบบใส่เล่นสเก็ตอะไรแบบน่ารักน่ารักก็โอเคนะทุกคนผ้าค่อนข้างที่จะบางหน่อยนะคะแต่ว่าคือเราก็ไม่ได้ใส่อย่างเงี้ยมันต้องใส่เสื้อแบบอาจจะเป็นแบบสปาเกตตี้ข้างในหรือว่าเป็นเสื้อในที่แบบที่ดูโอเคหน่อยอะข้างในที่ไม่ใช่เสื้อในแบบเก่าๆย้วยๆอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นแบบมันค่อนข้างที่จะซีทรูอะนะทุกคนเดี๋ยวกี้จะใส่ให้ดูนะคะ เรามาต่อกันเลยดีกว่านะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ที่กี้ชอบอยู่แล้วนะคะ เป็นชุดว่ายน้ำแหละทุกคนนี่ เป็นแบรนด์ของซาบีน่าอีกแล้วนะคะทุกคนตัวนี้คืออยากได้มานานมากแล้วทุกคนคือสีชมพูน่ารักมากคือกี้เห็นมาตั้งแต่แบบ เขาออกคอลเลกชันมาใหม่ๆแล้วแต่ว่าคือตอนนั้นอะไม่ได้มี plan ที่จะไปเที่ยวทะเลที่ไหนเลยค่ะทุกคนแต่ว่าถึงณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้มี plan ที่จะไปเที่ยวทะเลที่ไหนเหมือนกันนะคะเพราะว่าก็อย่างว่านะคือเขาก็ล็อกดาวน์มาแบบสักพักหนึ่งแล้วเราก็อยากจะไปเที่ยวนะสำหรับซาบีน่าตัวนี้นะคะกี้ซื้อมาเป็นไซส์ M นะคะทุกคนเพราะว่า ไซส์ M เนี่ยเป็นไซส์ standard ของกี้อยู่แล้วคือกี้เคยซื้อสีฟ้าในคอลเลกชันเดียวกันไปแล้วนะคะตอนที่เขาแบบส่งมาให้คือแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันตัวเล็กมากมันดูเล็กมากทุกคนแต่คือพอใส่แบบคือมันจะยืดได้เยอะมากอะเพื่อนๆตอนแรกกี้ก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยทำไมมันดูเล็กจังอะไรเงี้ยเราจะใส่ได้หรือเปล่าแต่คือพอลองปุ๊บอะใส่ได้นะไซส์ M เพราะว่าผ้ามันค่อนข้างที่จะยืดแล้วก็สีสวยมากทุกคนอันนี้คือแนะนำเลย ชิ้นต่อไปนะคะทุกคนอันนี้ เราไปดูกันที่ชุดนอนกันบ้างดีกว่านะคะ อาจจะเป็นชุดนอนที่แบบว่าไม่ได้นอนเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นชุดนอนนะคะจากแบรนด์ 68 นะคะทุกคนแบรนด์ 68 นะคะ อันนี้คือกี้ไม่แน่ใจด้วยว่ากี้สั่งมาแบบไซส์ใหญ่ไปหรือเปล่ากี้สั่งมาไซส์ M อะแต่คือพอเอามาทาบดูก็ดูค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะแต่ว่า
ด้วยความที่มันเป็นชุดนอนใช่ไหมก็คือกะว่าเอามาใส่สบายๆอันนี้คือซื้อมาในราคาดีมากทุกคนแบบราคาลดราคาแล้วประมาณ300กว่าบาทราคาขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนไม่แน่ใจว่าจะใหญ่ไปหรือเปล่าแต่ว่าถึงจะใหญ่ไปก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราก็ใส่นอนอยู่แล้วนะคะ
น่ารักมากๆ หวังว่าใส่แล้วจะไม่ได้นอนจริงๆนะคะ เหลืออีกทั้งหมด 3 ตัวนะคะตะกี้แบรนด์ 68 ไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาต่อกันที่แบรนด์เดิมนะคะ แบรนด์ 68 นะคะ เป็นชุดนอนไม่ได้นอนเลยเหรอทุกคน เป็นชุดนอนสีขาวนะคะ เดี๋ยวกี้จะขึ้นรูปเอาไว้ที่นางแบบเขาใส่นะ แบบเขาใส่ประมาณนี้นะคะ เอ้ย คือมันดูดีมากๆ แล้วคือราคาไม่ถึงแบบ 1,000 อะคือปกติอะถามว่ากี้มีชุดนอนไม่ได้นอนบ้างไหม คือกี้ก็มีนะทุกคนมีอยู่ในตู้นะคะ คือส่วนใหญ่จะเป็นของ Victoria's Secret
ซึ่งของ Victoria's Secret เนี่ยราคาอย่างต่ำเลยก็คือแบบหลักพันขึ้นไปอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยคือไปเจอใน Pomelo มาทุกคนหลักร้อยคือแบบรู้สึกดีมากอ่ะเออรู้สึกแบบเฮ้ยประหยัดเงินไปได้เยอะเลยเหมือนกันนะคะ
มากันอีกที่ 2 ตัวสุดท้ายนะคะ คือจะบอกว่า vlog นี้เป็นอะไรที่แบบจบเร็วมากแน่ๆเลยทุกคนอะ2ตัวสุดท้ายนะคะ ก็ อันนี้จะเป็นชุดว่ายน้ำอีกแล้วทุกคน เป็นชุดว่ายน้ำนะคะของแบรนด์ Rip Curl นั่นเองนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 2,195 บาท แต่ว่ากี้ซื้อมาในราคานี้นะคะ เพราะว่าเขาลดราคาอยู่ใน Pomelo แล้วก็ไซส์ที่กี้ใส่เนี่ยคือเป็นไซส์ M นะคะ คือตอนเนี้ยแบบซื้อชุดว่ายน้ำมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะทุกคน แต่ว่าคือเห็นแล้วแบบแค่อยากได้อะทุกคนอาจจะต้องเป็นแบบ ทะเลทิปอะไรอย่างงี้ไปก่อนไหมอาจจะต้องแบบจัดชงจัดฉากที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคิดว่ายังไม่รู้เลยว่าจะมีโอกาสได้ใส่เมื่อไหร่อะนะคะ ก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเนาะทุกคนเดี๋ยวให้ลุงเขาแบบปลดล็อกดาวน์ก่อนอะไรอย่างงี้เนาะแล้วเดี๋ยวเรื่องเที่ยวค่อยว่ากัน คืออย่างที่กี้เคยบอกไปอะว่าแบบ เสื้อผ้าซื้อมาก่อน เดี๋ยวทริปอะมันจะตามมาทีหลังนะคะทุกคน มาเรามาต่อกันที่ตัวสุดท้ายกันดีกว่านะคะ ตัวนี้ก็ชื่อแบรนด์ว่า Daddy and the Muscle Academy นะคะทุกคนเป็นเสื้อที่แบบว่า see through see through อีกแล้วนะคะทุกคนอันนี้คือสั่งมาไซส์ M นี่ป้ายฉลากเขาก็น่ารักมากๆเลยนะทุกคนแพ้ความน่ารักอะเอาจริงๆ สปาเกตตี้สีขาวๆอะไรอย่างเงี้ยมาใส่ข้างใน คือใครเห็นแล้วใครก็ต้องชอบอะคือกะว่า เอามาใส่เล่นสเก็ตเนี่ยแหละทุกคนคือตอนนี้มันไม่มีอะไรมากไปกว่าแบบการเล่นสเก็ตแล้วอะที่บ้านที่แบบที่กี้ทำนะปัจจุบันนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเล่นไม่เก่งแต่คือก็พยายามอยู่นะคะทุกคนประมาณนั้นไงก็เป็นกำลังใจให้กี้ในการเล่นสเก็ตด้วยนะคะแล้วก็จะบอกว่าเดี๋ยวกี้จะชวนแม่ชวนน้องอะไรเงี้ยมาเล่นสเก็ตแล้วก็ทำคลิปแบบ การพัฒนาการในการเล่นสเก็ตของกี้ด้วยนะคือตอนนี้ทำได้แค่แบบหันหลังแต่เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคนคอยติดตามด้วยนะ
Pick your seasonal occupation. It's time to send in your application. Get to know your short-term friends you only talk to till summer ends. The best way to spend your day in it when you're only making $10 every 60 minutes.
หมดแล้วค่ะทุกคนเสื้อผ้าทั้งหมดที่กี้ซื้อมาจากใน Pomelo นะคะทั้งหมดก็จ่ายเงินไปนะคะเป็น cash on delivery นะคะในราคา 4,027 บาทใช่ 4,027 บาทนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆใครที่อยู่ที่บ้านเบื่ออะไรอย่างงี้นะคะการที่ Shopping เนี่ยมันก็เป็นการที่ทำอะไรฟุ่มเฟือยก็จริงนะคะแต่ว่ามันเหมือนทำให้จิตใจเราอะดีขึ้นคือกี้คิดแค่นี้เลยทำให้แบบจิตใจกี้ดีขึ้นแล้วก็รู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไรกระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋าอยากจะแบบ ตื่นขึ้นมาแต่งหน้าถ่ายรูปมันทำให้เราแบบมีความ active มากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนเพราะว่ากี้เชื่อว่าใครหลายคนคงจะแบบอยู่ในช่วงเวลาที่แบบหดหู่อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะทุกคนยังไงก็ชอบคลิปกี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Cookie Wifey Command ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Occupation. It's time to send in your application. Get to know your short-term friends you only talk to till summer ends. The best way to spend your day in it when you're only making $10 every 60 minutes.